สวัสดีค่ะ ปภ.ประกาศเตือน 15 จังหวัดหนักแน่ เช็กด่วน ปภ.ประกาศเตือน 15 จังหวัดเตรียมอพยพ วันที่ 11 พฤศจิกายน 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือน หน่วยงานและประชาชนในจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ และ 13 จังหวัดภาคใต้ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง กระบี่ ภูเก็ต สตูล และตรัง เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในช่วงวันที่ 11-15 พฤศจิกายน 64 เนื่องจากยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่ลาดเชิงเขาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส 2. พื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง เสี่ยงน้ำล้น กระทบพื้นที่ลุ่มต่ำ ท้ายอ่างเก็บน้ำในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ระนอง กระบี่ ภูเก็ต และตรัง 3. พื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี คลองท่าดี และคลองชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ทะเลสาบสงขลา จังหวัดสงขลา แม่น้ำปัตตานี จังหวัดยะลา ปัตตานี แม่น้ำโกลก จังหวัดนราธิวาส ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ